เรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามเรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีให้หลงเหลือเค้าโครงแบบนั้นให้เห็น อาชญนิยายเรื่องจริงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมแห่งสงครามคือ ทหารสละชีพเพื่อชาติส่วนคนเห็นแก่ตัวสละชาติเพื่อชีพ สิงห์ทะเลทรายเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 39 ยังไม่ทันได้ส่งเสียงเรียกและกำลังจะออกตามหาด้วยตัวเองอยู่พอดีพลันสายตาเหลือบไปเห็นกลุ่มคนผู้หญิง3ผู้ชาย2เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในความมืดมองแวบเดียวก็จำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือคนที่ตนต้องการพบ มด ไปไหนมาน่ะ ถามนำไปก่อนด้วยสำเนียงร้อนรนแต่หางเสียงบ่งบอกถึงความเป็นห่วงมากกว่าจะคิดเป็นการเป็นงานทำให้คนถูกถามเกิดความซาบซึ้งขึ้นเป็นทวีคูณเมื่อประจักษ์แท้ว่าเขาเป็นห่วง มดยังไม่ได้บอกพี่เลยมดหายไปไหนมาไปเอาข่าวมาค่ะครูสาวพยายามบีบน้ำเสียงให้ราบเรียบเพื่อไม่ให้ความผิดปกติภายในใจเปิดเผยออกมาให้คนอื่นจับได้ ไปเอาข่าวไปเอาที่ไหนจากใครเมื่อไหร่มดไปกับใครทำไมพี่ไม่รู้ป้าแช่มค่ะป้าแช่มเอามาให้เองตอนนี้ป้าแกเหนียวจากบ้านหลังนั้นไปอยู่กับลูกแกแล้วผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายยื่นมือรับใบข่าวด้วยอาการสงสัยในใจนั้นห่วงใยครูสาวจนลืมนึกถึงสวัสดิภาพของสายลับอย่างป้าแช่มไปเสียสนิท มด ไม่สบายหรือเปล่าซึมพิกล ไม่เป็นมดไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะเอาข่าวมาให้มดอ่านดีกว่าค่ะในนั้นมันเป็นรหัสมดแน่ใจนะตัวเองปกติอ่ะค่ะแน่ใจอ่านข่าวเลยนะคะ ขณะนี้สหายเดืองสหายเหงียนเจ้าหน้าที่ UN โบอยู่ในบ้านเสี่ยบรรเจิดรถซุง6คันคน40คนออกจากบ้านแล้วเริ่มงานขนซุงพรุ่งนี้จบข่าวค่ะ พี่พงพันธ์อย่าเพิ่งสนใจตัวมดเลยพี่สั่งการเรื่องงานเถอะ โอเคมดแต่มดต้องอยู่ใกล้ๆพี่นะอย่าหายไปไหนอีกไอ้วิทยุรายงานจากลาหนึ่งขออนุมัติแผนพระรามแผงจากด่วนผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายจำเป็นต้องตัดเรื่องในใจส่วนตัวออกไปจากความรู้สึกแล้วหันเข้ามาหาเรื่องภารกิจสมองทบทวนสถานการณ์ห้วง 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างเร่งด่วนเขมรกู้ชาติรายงานที่ตั้งทหารเวียดนามมาแล้วตรงตามข่าวหน่วยเหนือทุกประการ 925 ชุดประกบในดงลักลอบตัดไม้ก็รายงานมาว่าเดนมนุษย์ทั้ง5ยังอยู่มันคือชุดเฝ้าพื้นที่นั่นเอง 932 ชุดประกบบ้านเสี่ยบรรเจิดก็รายงานมาแล้วว่ารถซุง6คันปิกอัพ2คันคนงานคนคุ้มกันราว50คนเดินทางมุ่งสู่ป่าที่ลักลอบตัดไม้ไว้ 933 ชุดประกบทางแยกหลักเขต30ก็รายงานว่ารถซุงตามข่าวของ 932 เข้าไปในป่าแล้วผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายตัดสินใจเด็ดขาดทันที แผนพระรามแผงจักรแผนอะไรครับพี่ จริงสินะพี่ยังไม่ได้บอกให้มดรู้เลยกองกำลังบุรพาเพิ่งส่งแผนมาเมื่อวานตอนเย็นนี่เองมันก็มาจากข่าวที่เรารายงานไปเป็นระยะระยะนั่นแหละแผนพระรามแผงจักรก็คือแผนเผด็จศึกขั้นสุดท้ายไงจ๊ะ พี่ยิ่งพูดมดยิ่งงงค่ะ ในความมืดยังพอมองเห็นประกายแววตาครูสาวได้บ้างบางครั้งดูสดใสอย่างดาวดวงน้อยบนฟากฟ้าสักครู่กับรีแสงลงเหมือนถูกม่านเมฆบดบังแสดงถึงความขัดแย้งในใจที่ไม่อาจตัดสินเลือกข้างไหนได้ถูกระหว่างอุดมการณ์เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินกับความอ่อนไหวของหัวใจเมื่อต้องร่วมงานกับเขาอย่างใกล้ชิดต่อไปอีก ยังไม่ทันที่ผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายจะได้กล่าวคำใดผลวิทยุชิงรายงานข่าวเสียก่อน ผู้กองครับจากลาหนึ่งอนุมัติแผนพระรามแผงจักรแล้วครับดีกูเอามึงแน่งานเนี้ยมดสั่งการเตรียมเคลื่อนย้ายกำลังปิดล้อมบ้านไอเสี่ยบรรเจิดอีก15นาทีล้อหมุนสิงห์ทะเลทรายหมวด1กับหมวด3ไปภารกิจนี้หมวด2ไปล้อมจับไอ้พวกลักลอบตัดไม้จับให้ได้ทุกคนพร้อมของกลางทุกชิ้นถ้ามันขัดขืนไม่ต้องเลี้ยงฆ่าลูกเดียวคุณวันซาเลนผมต้องขอให้คุณจัดกำลังเป็น2ส่วนส่วนที่1คือพวกฝังตัวในดงอังเกลิมนั่นส่วนที่2เอาไปจากที่นี่คุณช่วยต้านยันเวียดนามที่จะบุกเข้ามาในป่าตัดไม้ให้ด้วยกำลังของคุณส่วนนี้คอยประสานกับกำลังหมวด2ของผมคอยป้องกันไม่ให้พวกตัดไม้หนีข้ามไปฝั่งเขมรอย่างที่บอกแล้วคือถ้ามันขัดขืนฆ่ามันทันทีถ้ามันแหลมมาเข้าทางปืนคุณยิงแม่งให้เละหมวด2ทำความเข้าใจอีกนิดนะนโยบายต่อยพวกตัดไม้นั่นน่ะไม่ต้องการจับเป็นเพราะฉะนั้นใครยึกยักนิดเดียวหาเรื่องฆ่าแม่งเลยโดยเฉพาะสายลับแก้วด้วยแล้วยิ่งไม่สมควรจับเป็นให้เป็นเสนียดติดมือส่วนคนไทยถ้าคนไหนมันยอมแพ้อย่างดีขนาดก้มกราบตีนค่อยยกชีวิตให้มันถ้าไม่งั้นก็ยิงทิ้งแม่งเลย ผู้กองครับรถซุงเหรอครับทำลายเผาแม่งให้เรียบสร้างอนุสรณ์เตือนใจขึ้นมาอีกเขียนป้ายประกาศไว้ด้วยก็ได้ว่าบรรณาการแก่เสี่ยบรรเจิดทำได้ไหมได้ครับแล้วหลักเขตล่ะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วย้ายกลับที่เดิมเรื่องนี้เดี๋ยวให้จากลานหนึ่งติดต่อนายอำเภอไปเป็นสักขีพยานด้วยกูว่ารายงานกองทัพย้ายแม่งกลับเข้าไปประจำสุสานในกระทรวงซะให้หมดเลยดีทุย ความดุเดือดเผ็ดมันเอาจริงเอาจังต่อข้าศึกศัตรูตามสไตล์ทหารม้าผู้เผด็จศึกในสนามรบออกมาให้เห็นอีกครั้งเหล่าทสปช.ไม่เคยเห็นความเฉียบขาดอย่างนี้มาก่อนถึงกับตกตะลึงภาพที่เป็นผลอันเกิดจากการรบครั้งนี้สะท้อนความโหดเหี้ยมทารุณขึ้นมาในความรู้สึกกลายเป็นความสะใจได้สมแขนจนอยากตะโกนลั่นเห็นด้วยเห็นด้วยให้ได้ยินกันทั่วหลายๆคนแสดงอาการฮึกเหิมตามไปอย่างเห็นได้ชัดลืมเหนื่อยลืมความตายแม้กระทั่งความง่วงเหงาหาวนอน ทุกหน่วยเริ่มลงมือปฏิบัติการทันทีเมื่อเข้าถึงเป้าหมายหมวด2ประสานเขมรกู้ชาติแล้วสั่งปืนใหญ่ยิงเลยนะถล่มให้หนักที่สุดเท่าที่จะหนักได้เพราะปืนใหญ่สามารถช่วยไม่ให้พวกตัดไม้แหกด่านหนีเข้าไปในเขมรได้ด้วยคุณวันซาเลนระวังไอ้แก้วหนีปืนใหญ่เข้ามาเกาะฝั่งไทยนะเอาทุกคนไปได้ขอให้โชคดี การเคลื่อนย้ายเริ่มขึ้นแล้วเขมรกู้ชาติ 80 คนหรือกว่าเล็กน้อยขอเดินเท้ายึดเส้นทางเลาะเลียบเขตแดนซึ่งเป็นทางลัดห่างเพียงไม่ถึง 2 กิโลเมตรในขณะที่สิงห์ทะเลทรายหมวด 2 ซึ่งมีจี๊ปปืนกล M60 6 คันกับจี๊ปปลส 2 คันต้องใช้เส้นทางบนถนน ระยะทาง 2 กิโลเมตรกว่าๆเชื่อแน่ว่าทั้งสองหน่วยคงเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้ในเวลาไล่เลี่ยกันหมวด 1 กับหมวด 3 มีจี๊ปปืนกล M60 12 คันกับจี๊ปปลส 4 คันสกอร์เปียน 2 คัน V150 2 คันพร้อมด้วยกำลังไทยอาสาป้องกันชาติโดยรถบรรทุก10 ล้อ 5 คันจำนวนกว่า 100 คนอาวุธพร้อมมือทั้งที่มีอยู่ก่อนแล้วและที่ได้รับเสริมเนื่องในภารกิจนี้จนกลายเป็นเหลือเฟือขบวนรถเปิดไฟหรี่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงด้วยความชำนาญเส้นทางมากขึ้นและด้วยฝีมือเหนือชั้นของพลขับยาวเหยียดตามถนนลูกรังฝุ่นสีแดงนวลในความมืดเห็นไม่ชัดจึงดูว่าน้อยกว่าตอนกลางวันช่วยลดความกังวลแก่คนได้ไม่น้อย เหลือระยะเพียงโค้งสุดท้ายก่อนถึงบ้านเป้าหมายผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายผู้นำขบวนสั่งพลขับเปิดไฟใหญ่แล้วเร่งชาร์จความเร็วทันทีตามด้วยหมวด1 จี๊ป 8 คันสกอร์เปียนและ V150 อย่างละคันและทสปช2คันรถแรกเราให้ผู้ใหญ่สอนนำกำลังทสปช3คันรถหลังจี๊ปหมวด3ที่มาอีก8คันและสกอร์เปียนและ V150 อีกอย่างละคันหมวด1ยึดหน้าบ้านหมวด3ยึดหลังบ้านผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายต้องติดต่อสอบถามความคืบหน้าและปัญหาอุปสรรคต่างๆของทุกหน่วยปฏิบัติที่ได้สั่งการไปแล้วเร็วจนลิ้นรัวครูวรภานั่งอยู่ข้างหลังคู่กับพลวิทยุแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมดตามแผนการจะพลั่งพลูออกมาจากปากเรียงลำดับเป็นคลื่นซัดไปได้ถึงเพียงนั้นทุกอย่างถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์อย่างดี ทางด้านหมวด2ไม่มีปัญหาอะไรเพราะในป่าตัดไม้นั้นมีชุดสังเกตการคอยรายงานความเคลื่อนไหวให้ทุกระยะอยู่แล้วหรือแม้แต่เขมรกู้ชาติหลังจากการสั่งการจากผบ.พันทีมงานทุกคนได้ตระเตรียมแผนงานอย่างรอบคอบกำลังส่วนใหญ่ถอยห่างเพื่อให้พ้นรัศมีการทำลายล้างของปืนใหญ่ผู้ตรวจการหน้าเลือกได้มุมกำบังตรวจการอย่างดีแข็งแรงและมิดชิดเกาะติดศัตรูระยะห่างเพียง500 เมตรทั้งนี้เพื่อผลในภารกิจรายละเอียดที่ตั้งศัตรูส่งถึงศูนย์อำนวยการยิงเรียบร้อยรอเพียงคำสั่งยิงได้จากสิงห์ทะเลทรายหมวด2เท่านั้น หมวด1โดยการนำของผบ.ร้อยมีครูวรภาเป็นคนนำเข้าสู่แนววางตัวหมวด3โดยการนำของผบ.หมวดเองและผู้ใหญ่สอนเป็นคนนำสู่แนววางตัวเสียงดังปานแผ่นดินถล่มของขบวนสิงห์ทะเลทรายทั้งจี๊ปและรถถังรวมด้วย10 ล้อบรรทุกเข้าไปอีกแสงไฟใหญ่หน้ารถสว่างเจิดจ้ายิ่งกว่ามีงานมหกรรมเรียงรายเป็นทิวแถวทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเห็นได้ชัดว่านี่คือการปิดล้อม ไฟฟ้าดับพรึบลงทั้งชั้นบนชั้นล่างคงเหลือแต่ในสนามตามเสารั้วโรงรถโรงเลื่อยซึ่งสาดส่องให้เห็นความเคลื่อนไหวในบ้านหลังใหญ่ได้ผู้คนคึกคักวิ่งกันพลานหน้าบ้านหลังบ้านผุบผลุบโผล่โผล่ตามช่องตามหน้าต่างตามเสาซึ่งแน่นอนที่สุดต้องไม่ใช่คนมือเปล่าอากา M16 RPG หรือจะเป็นอาวุธสงครามใดๆก็สุดแท้ติดมือประจำตัวกันทุกคนแม้ไม่ได้ยินเสียงแต่ก็รู้ว่านั่นคือการสั่งการสู้ตาย สิงห์ทะเลทรายทุกหน่วยทุกชุดเข้าที่พร้อมระยะเคียงระหว่างกันไม่เกิน 10-15 เมตรผบ.ร้อยยืนบนกระโปรงรถมองข้ามรั้วสูงท่วมหัวสังเกตการภายในพร้อมกับสำรวจแนวลูกน้องเห็นกับตาว่าปิกอัพคันหนึ่งดับไฟเตรียมวิ่งออกจากโรงจอดชายฉกรรจ์ 4 คนกำลังตรงรี่ไม้ขึ้นรถผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายรู้ด้วยสัญชาตญาณทันทีว่าไอ้คนกลุ่มนั้นเป็นใครเหลือบมองจี๊ปปืนกล M60 ประจำช่องทางประตูใหญ่แล้วสั่งการทันที สอนปิกอัพไปเหงียนทีบินกำลังจะออกยิง จานุสรณ์รับหน้าที่ปิดช่องทางเข้าออกสำคัญสกิดพลขับเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วสั่งพลยิงดำเนินการทันทีเสียงปืนกล M60 ชุดแรกประเดิมขึ้นพลยิงหมายเล็งรถทั้งคันระยะ 50-80 เมตรกระสุนพุ่งพวยสว่างวาบส่วนส่องวิถีเป็นทางพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำซัดเข้าไปสังหารมาให้ได้ เสียงผบ.ร้อยเร่งเร้ามาทางวิทยุพลยิงเข้าใจดีว่าต้องปฏิบัติอย่างไรปิกอัพคงโดนไปหลายนัดกระจกหน้ากระจกหลังหลังคาไฟเบอร์แตกกระจุยกระจายคนทั้งสี่ต้องรีบเผ่นออกมาวิ่งแจ้นกลับเข้าบ้านอย่างเดิมพลยิงเกร็งข้อมือบรรจงปล่อยกระสุนชุดสั้นๆ5 นัด 10 นัดไล่ตามไปติดๆได้ผลเห็นแล้วว่ามีสองคนล้มกลิ้งล้มหงายคนหนึ่งแน่นิ่งแต่อีกคนยังตะเกียกตะกายต่อไปพลยิงปล่อยไอ้คู่นี้ไปก่อนส่ายลำกล้องตามไอ้สองคนที่พลุบหายเข้าที่กำบังหลังเสาต้นใหญ่กดไกปล่อยกระสุนออกไปจนเกือบเกลี้ยงสาย จานุสรณ์ยังไม่สามารถเผด็จชีวิตเหยื่อ M60 ได้สำเร็จ RPG จากในบ้านสองลูกสอนระเบิดตูมถูกกำแพงรั้วห่างจี๊ปไปไม่ถึง 10 ก้าวจึงจำเป็นต้องหยุดยิงพลขับเบี่ยงรถหลบเล็กน้อยเมื่อรู้ตำแหน่งที่ตั้งของมันแน่นอนแล้วคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้ามันใจเย็นกว่านี้สักนิดทั้งจี๊ปทั้งคนทั้งปืนมีหวังแหลกเหลวไปพร้อมกัน สอนหลบหลังไปก่อนมันไม่กล้าออกมาอีกแล้วล่ะสกอร์เปียนเปิดทางผบ.ร้อยสั่งการอีกครั้งก่อนที่จี๊ปจะตกเป็นเหยื่อ RPG แล้วสั่งการดำเนินแผนต่อไปรถถังสกอร์เปียนด้านหน้า2คันด้านหลัง2คันรู้เช่นกันต้องทำอะไรบ้างทันทีที่สิ้นคำสั่งพลขับเร่งเครื่องจนเกราะหน้าสัมผัสรั้วคอนกรีตพลังเครื่องยนต์ผ่านสายพานตะกุยพื้นดินทะยานเข้ากระแทกอิฐบล็อกล้มทั้งแผงขนาดกว้างกว่าตัวรถเผยให้เห็นอาณาบริเวณภายในบ้านชัดเจน M60 บนป้อมจ้องโอกาสอยู่แล้วเมื่อไม่มีความสูงของกำแพงคอยบดบังวิถีการยิงพลยิงสาดกระสุนนำไปทันทีทั้งที่อิฐก้อนสุดท้ายยังร่วงไม่ถึงพื้นต้องยิงก่อนยิงอย่างรุนแรงไม่งั้นกดกระบาลมันไม่อยู่กระนั้น RPG ลูกหนึ่งก็ยังอุตส่าห์ตอบโต้มาจนได้ไอ้คนยิงก็ยังรีบร้อนอยู่ดีหัวปลีมรณะลูกนั้นจึงพลาดเป้ารถถังทั้งคันไปซัดกำแพงแทนเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวอิฐบล็อกทั้งแถบล้มคลืนเปิดช่องโหว่ขึ้นมาอีกช่องสกอร์เปียนถอยหลังแล้วเบี่ยงขวาซ้ายเลื่อนลำตัวอีกครั้งเอาหน้าเข้าชนกำแพงอีกทีชนแล้วถอยถอยแล้วชนเลื่อนไปเรื่อยๆทั้ง4คันทำอย่างเดียวกันจนกำแพงคอนกรีตล้มลงเป็นแผงกลายเป็นคันเนินให้คนเข้าแอบบังได้เป็นอย่างดี ฉากการต้านยันจากฝ่ายในบ้านเริ่มจากรุนแรงแล้วก็ลดลงตามลำดับช่องโหว่กำแพงถูกเจาะมากขึ้นจี๊ปปืนกล M60 ได้มุมยิงเหมาะสาดกระสุนข้ามกำแพงล้มเข้าใส่มันจนต้องหลบเป็นทิวแถวอากา M16 จากมือทสปช.หลายต่อหลายกระบอกจับเป้าได้ผลจนฝ่ายในบ้านตั้งตัวไม่ติดในขณะที่อากา RPG จากในบ้านไม่มีทางทลายแนวเครื่องกำบังที่เป็นคอนกรีตได้เลยแม้แต่นัดเดียวยิงยิงยิ่งเปิดเผยที่ตั้งยิงออกไปทีไรโดนสวนเข้ามาทุกทีหนักบ้างเบาบ้างตามแต่ความปราณีเมื่อเห็นว่าไม่ได้ผลอำนาจการยิงทั้งหมดไม่มีทางผลักดันให้ฝ่ายล้อมบ้านถอนตัวกลับไปได้เสียงปืนจึงค่อยๆลดลง ใจเย็นพวกเราใจเย็นบล็อกไว้ก่อนอย่าให้มันแหวกออกมาได้แม้แต่คนเดียว สั่งการทั้งทางวิทยุและปากเปล่าคำสั่งส่วนหนึ่งได้รับการสื่อต่อจนทั่วแนวนักรบสิงห์ทะเลทรายหลายคนฉวย M60 ลงมาจากรถแล้วตั้งปักกับผืนอาศัยกำแพงล้มเป็นเครื่องกำบังทสปช.นักรบประชาชนเต็มคันช่วยกันขยับยกก้อนคอนกรีตเล็กใหญ่เท่าที่มีพละกำลังสร้างแหล่งกำบังอย่างเร่งด่วนหมายตาเขตพื้นที่ด้านหน้ารับผิดชอบเขมรหมายใจไว้ว่าแม้แต่มดก็จะไม่ให้ลอดสายตาเป็นอันขาด ความมืดภายในบ้านไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมีกำลังเท่าไหร่กำลังทำอะไรกันอยู่มาตรการนั้นเป็นอย่างไรเสี่ยบรรเจิดสหายเดืองนำหว่าสหายเหงียนทีบินทหารไทยทรยศลามา012รวมไปถึงญาติพี่น้องบริวารคนอื่นๆมีความเป็นอยู่กันอย่างไรภายใต้ปากกระบอกปืนรอบบ้านขณะนี้